โดยปกติแล้วมวยไทยคนก็จะคิดว่าอันตรายรุนแรงอะไรประมาณนี้ครับแต่อีกอย่างหนึ่งมันเป็นศิลปะป้องกันตัวที่ดีมาก อย่าไปใช้ในทางที่ผิดเหมือนเราคิดว่าเราเป็นมวยแล้วเราไปหาเรื่องเขาอย่างนี้มันไม่สมควร แต่ว่ามวยไทยเราก็จะเอามาใช้ป้องกันตัวเองแล้วครับฝรั่งเขาจะมาเรียนอย่างเงี้ยครับ ถ้ามวยไทยไม่มีการไหว้ครูมันก็จะดูแบบไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามันเป็นการ respect เคารพพระมหากษัตริย์พื้นแผ่นดินไทยแล้วก็เคารพครูบาอาจารย์สิ่งที่ผมบอกเขาคือบอกอย่างนี้เลยเขาก็งงนะครับแต่พอเราอธิบายเขาฟังเขาก็เริ่มโอเคมันก็อยู่ในองค์ประกอบของมวยไทยอยู่แล้ว One, two, three. ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับผมจะสอนลูกศิษย์ทุกคนว่า go somewhere when you someone to give you or do something you need to respect him like the thank you ก็คือแปลว่าขอบคุณจำเป็นเช่นเดียวกันครับผม ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับในจุดๆนี้ผมเป็นลูกครึ่งปากีสถานแต่ผมเรียนมวยไทยมาตั้งแต่เด็กผมไม่รู้ว่าผมชอบมวยไทยผมก็เลยว่าสักครั้งในชีวิตผมอยากเป็นครูมวยไทยอะไรที่เราเรียนมาเราก็อยากสืบทอดและอยากถ่ายทอดให้เขาดูวันเดียวเรามาไม่ใช่เราบอกว่าคุณต้องไหว้ครูเป็นนะเราก็สอนเขาไปเรื่อยๆครับวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวเขาก็ปลูกฝังเอง ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมไทยแล้วก็มวยไทยให้อยู่กับคนไทยไปนานๆเพราะว่าเขาเห็นเป็นมวยไทยเป็นความรุนแรงครับผมแต่ว่าเราพยายามมิกซ์ความอ่อนโยนเข้ามาด้วยให้ชาวต่างชาติหรือคนทั่วโลกรู้จักครับผม ครับ